พี่อ่ะ พี่นี่พี่นี่อ่ะ
響いてるのは君と僕のキス。
โอเคต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยผมคัสโซเองผมก็อยู่เกม Minecraft ไปแล้วผมสวัสดีครับผม โอเคนะก็วันนี้อยู่กับ
โทรไปโทรอาร์บี้
คือกฎมีง่ายๆแค่สองอย่างคือเราจะแบ่งเป็นสองทีมคือเป็นฝ่าย runner กับฝ่าย murder แล้วฝ่าย runner อ่ะคือต้องหาทางออกจากที่นี่เว้ยคือหาทางออกจากเขาวงกต
อันนี้คือเขาวงกตเหรอ
ใช่ครับเนี่ยเขาวงกตครับ
อันนี้แค่นี้เหรอ มีแค่นี้เหรอ
วงกุดเหรอ วงกุดเหรอ
แล้วผม runner ต้องหา key นะผมคือ key มันจะอยู่ตรงตามแสงสีแดงนะผมต้องไปหาให้เจอนะผมส่วนแสงสีแดงก็มีทั้งของจริงและของปลอมนะผมสลับกันไปนะผมส่วนแสงสีขาวนะผมมันจะไว้ warp ได้นะผมส่วนแสงสีเขียวเอาไว้ชุบเพื่อนนะผมเวลาตายนะครับ
ครับ
แล้วก็ไล murder นะผมต้องฆ่า runner ให้หมดนะผมถึงจะชนะนะครับผมหรือไม่ก็รอเวลาหมด20 นาทีนะผม
แล้วมี murder กี่คน
หนึ่งคนครับผม
โอ้โหเลยกด tab ดูดิมีกี่คน
อาโล
โอเคครับก็แบ่งตามนี้นะผมคือแล้วก็สำหรับเพื่อที่ไม่ให้คลิปมันวุ่นวายเกินไปผมจะแบ่งออกเป็น3ทีมคือทีมพี่น้องชายเขียวกับหัวชมพูโง่ๆหนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็ทีมต่อมาเป็นทีม เด็กเปรตนะ
อุ้ยเฮ้ยเหี้ยนัวเลยนัวเลยนัวเลย
แล้วก็เป็นทีมของผมนะผมก็มีทั้งหมด3ทีมนะครับผมโอเคก็
ทีมอะไรอ่ะ
ชื่อทีมพี่อ่ะชื่อทีมพี่อ่ะ
ชื่อ
ไม่ได้ตั้ง
น้องพี่ที่รัก
น้องพี่ที่รัก
ไม่ชื่อทีมว่าเหลี่ยมซิกทุกตอน
ไม่ชื่อ
รักสามเศร้าในกระดอสามที
ชื่อทีมไอเขียว
ไอเขียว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 เลยมึง มา โอเคครับผมเดี๋ยวก็กดก็ตามที่ว่ามาแล้วผมก็เพื่อที่ไม่เป็นการเสียเวลาอยู่เราแยกห้องกันเลยดีกว่านะครับไป3 2 1แยกห้อง
2,000 years later.
เอาละครับ speedrun ไปแล้วลาก่อนไอ้พวกกู
พี่วินเป็นแน่เลย
ไม่ได้เป็นเชื่อพี่ดิ จริง
ถ้าอยู่หันหลังมาข้างมันนะ
กูไม่ฆ่าหรอกเชื่อใจกูดิ
เปิดที่เขาอย่าง
แน่ใจ
ฆ่า hunter ฆ่าพวก murder ได้ไหม
ไม่ได้เราฆ่าไม่ได้
ไม่ได้ฆ่าได้
ฆ่าแล้วฆ่าไปแต่ว่าฆ่าไม่ได้หรอกเพราะว่า murder ตี2ทีตาย
โอ้โห
อย่าลองดีกว่าอย่าหมายลอง
ทุกคนอยู่ไหน
อยู่กับ
ไปตามหาแสงสีแสงดีกว่าไป
สีเขียว
สีเขียวไว้ชุบเพื่อนเนี่ยอันนี้คือแสงหลอกเห็นปะ
ไม่อยู่ไหนกันเนี่ย
พี่กำลังตามหา key อยู่เว้ย
เฮ้ยอยู่ไหนกันอย่าเพิ่งทิ้ง
ไม่รู้
พี่ไม่ได้มาหรอ
เนี่ยบ้านนี่บ้านนี่บ้าน
นี่บ้านนี่ใช่ซอนเอ็ดป่ะโอเค สรุปซอนเอ็ดอยู่ควักแต่คุณมาควัก
เนี่ยอันนี้จุด warp ไป warp เอ้ากลับมาที่เดิม
เอ้า
เพื่อ ไปทาง
warp มันจะส่ง warp เว้ย
ไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้น
มันจะส่ง warp มันไปจุฆาตกรได้ เฮ้ย
ไปไหนดี
ตรงนั้นใครอ่ะ
พอแล้วใช้
กูแล้วกูลืมอะไรกูลืมจับเวลาเฮีย
เอา
จับแป๊บนึง
รีบจับรีบจับเลย
มีการจับเวลา
ไอ้พวกอยู่คนเดียวอ่ะไว้ใจได้
ไม่มีว่ะแสงสีเนี่ย
จับยังจับยังจับยัง
จับมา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 จับ
ตาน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 ทางตานทางตาน
ใครมันสร้างวะอย่ากูรู้นะ
อะไร
<sighs> ไม่รู้เลย ทำไมทางมันแบบ
สุดยอดกูบอกเลยคนทำทางอะเฮียโคตรเฮีย
เนี่ยสีแดงสีแดงคือนะ
อันนี้หลอก
สีแดงคือ
อันนี้หลอกวะแล้วพี่วินไปไหนแล้ว
จะเป็นกล่อง อยู่ยังอยู่ค่ะ
ไปด้วย
หาอยู่
เดิน
แสงหลอกมันเยอะไปเว้ย
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
ไหน
ไหน
ต้นไม้
ไม่มีอะไรก็แค่พ็อป
เออถ้าจำไม่ผิดเหล็กเหล็กเก็บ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 
เอ้ยเล็ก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  ไปไปไป
ไอ้เหี้ยแสงหลอกอีกแล้ว
จะหลอก ใครทำแสงหลอกอะเฮ้ย
ฝั่งนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วไปเราไปฝั่งที่คน
ทำไมมันมีแต่แสงหลอก
เฮ้ย
เยอะๆอยู่
เยอะ
ตัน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 
ตัน ลุงตันโออิชิ อิชิตัน
เฮ้ย เฮ้ย
โทษครับ
แสงหลอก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 
พี่วินเมินมุกกูด้วย
หลอ กว่าเธอหลอกว่ารักหลอกว่าเขารักเรา
ฮะ ตันไอ้เหี้ย
หลอกให้รักแล้วก็จากไป
บูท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 
อย่างไกลเยื่อใย พี่มาวินครับ
ทางนี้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  ตัน ลงแล้ว นี่ถึงแล้ว
ไม่มีใครตอบกูสักคนเลยอะ
ไป
ไม่มีอะโล่งอะไปฝั่งนู้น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 
เขาบอกอย่า
ไม่ดี
ทางไหนอะ
ไอ้มิ
นี่
ตรงข้ามเหรอ
โตะบอกอย่าตอบ
ตรงข้ามเหมือนกันตรงข้ามไม่มีใครเลย
มันต้องมีเว้ย key อะมันซ่อนอยู่สักที่อะมันมี6 key อะลืมบอกเลยว่ามันมี6 key อะแต่
พิมพ์บอกดิพิมพ์บอกเลย ขุดกำแพงได้ปะ
ไม่ได้
อ้าวทำไมหนูขุดได้อะ
ไหนว่าโอ้ย
ผมเล่นเกมมาสองไง
อ้าวตอนแรกก็ game mode 2แล้วนี่หว่าเอาใหม่เลย พี่วิน game mode ให้หน่อย
เกมหมดเลยจ้ะ
อันนี้อะไร
อ๋อ
อ๋อเจลปะมันอยู่สักที่อะเพราะว่ากูจะถามกูด้วยว่ามันอยู่ไหนกูจำไม่ได้เหมือนกันคนสร้างแบบจำไม่ได้
วับ
เอ้าก็ game mode 2แล้วนี่หว่า
โอเคอย่าว้ามาเออว้ามาแล้วมันกับจุดต้น
เราไปทางที่คนอื่นไปเยอะๆไหมเยอะแยะเยอะแยะ หรือไปทางฝั่งนู้นฝั่งนู้นยังไม่มีใครไปเลย
ไอ้นี่ซ้ำฝั่งนี้มาฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้ดีกว่า
จะไปฝั่งคนเยอะแยะเนี่ยนะ
เนี่ยเออฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
แป๊บนะหนูทำงี้ดีกว่าง่ายกว่า แล้วก็เอเวนเจอร์โอเคเสร็จแล้ว
ไม่มีกูว่าฝั่งนี้ดีกว่า
แล้วพี่ไปไหนกันแล้วเนี่ย
หนูจะว้ามากลางหนูว้ามากลางหนูว้ามากลางหนูว้ามากลาง
กลาง
มันมีจุดวาร์ปอยู่ตามแสงสีขาวมามันมีจุดวาร์ปอยู่
แสงสีขาว
เออยังไม่ทันแล้วมันมีแสงสีขาวอยู่
สีเขียว
มันไอ้งั้นแยกเลยก็ได้มั้ยแยกไอ้หล่น
เอาแยกก็ได้
แยกเหรอ
เออมา
พี่คิว
ไอ้ซอสแยกเลยก็ได้ซอสแยกเลยก็ได้แยกเลยก็ได้
พี่ทีอ่ะ พี่ทีพี่ทีอ่ะ
เจอฆาตกรเหรอ
พี่อ่ะ อย่าไล่มานะอย่านะ
เลยฆาตกรเหรอ
ใครเป็น
พี่ทีอ่ะ
ดีเป็น
เขียนบอกได้ป่ะ
เหลี่ยม
เขียนบอกได้ป่ะ
เขายิงกูแล้วหืม
เขียนบอกได้ป่ะ ออมจูออมยิงแก๊ปอะ
เดี๋ยวพี่คือถ้าทีมเดียวกันมันก็ต้องช่วยกันเหรอ
ไม่ช่วยไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยเพราะว่ามัน
ก็นั่นแหละ พี่คิวกับพี่นนท์ไล่ตีด้วย
ไม่ได้อ่านแชทผมปิดแชทเอาว่าไงออม
ฮัลโหล พี่ พี่นนท์กับพี่คิวฆ่าหนูทำไมอ่ะ
เอ้าไม่พี่ไม่รู้
ไม่
ใช้สติ๊กตีเฉย
เอาแต่พี่ฆ่าหนู
เอ้าไม่พี่นึกว่าออมเป็นพี่ก็ตีเบไกลก่อน
ไม่แต่กูตาย
เอ้า
ๆตีตายเดี๋ยวว่าสติ๊ก
เอ้า เอ้า
ตีจนตายคืออะไรวะ
เนี่ยนะ
เอ้ากูตีสติ๊กมึงจนตายเหรอ
เออมึงตีกูจนตาย
ไม่
<laughs> เฮ้ยชุบได้ปะชุบได้ปะ
แต่ คือเอาง่ายคือพวกกูไม่ได้เป็นสักคนเลย
แน่ใจ
เออ
ใช่
บริสุทธิ์เต็มร้อยอ่ะ
แต่กูเห็น
ตีจนตายคือยังไงวะ
เมื่อกี้
เออ
กูวิ่งไปเจอแบบดาบฟาดหน้าปักเกือบตาย
ไม่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ทีไม่ได้เป็นเพราะว่าพวกกูไว้ใจกันไอ้เหี้ยถ้ามันเป็นมันฟันกูตายห่าไปละ
พี่ฟังไม่เมื่อกี้หนูแค่จะบอกว่าหนูว่าเจอคนนึงหนูโดนดาบฟาดหน้าปักแล้วจากนั้นหนูวิ่งหนีไปหนูไปเจอพวกพี่สองคน
แล้วก็ตายเพราะสติ๊ก
แล้วจากนั้นพวกพี่ก็ฆ่าหนูตาย
แล้วชุบไม่ได้ แล้วชุบไม่ได้อะ
คือเข้าใจว่าคือกูหมั่นไส้อ่ะเออ
แล้วก็ตายเพราะสติ๊ก
มันโห
<laughs> พูดเล่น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 
ชุบได้เปล่าชุบได้เปล่า
โอ้โหพี่เขาข้างล่างบอกว่าโอ้พวกกูไว้ใจกันทีไม่ได้เป็น กูโดนสติ๊กฟาดตายห่าเลยเหี้ย
หนึ่งนะออมออมช่วยพี่ดูทางหน่อยดิ
ได้เลย มันบินขึ้นไปดูข้างบนได้อะได้ใช่ปะ
ได้แล้วแต่เลยทำอะไรทำเลยเป็นผี
ได้เลย
ไอวีมึงพากูไปไหนเนี่ย
กูไม่รู้กูหลงทางอยู่แสงมันอยู่ตรงนู้นน่ะ
โหกู
เหี้ย
โดนฟาดเต็มๆเลยสติ๊กฟาดหน้าไอ้เหี้ย พี่วินสติ๊กฟาดหน้าเต็มๆเลยพี่
สุดๆอะ เนี่ยตรง
เอ้ยหนูเจอกล่องแล้ว แต่น่าจะเปิดไปแล้วเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกับ
เจะได้เหรอ
ไอวีมึงเจอเหรอ
เอ้ยยังม
เอ้ยี จะเคลียร์หนึ่งจะเคลียร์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 หนึ่งจะเคลียร์หนึ่งจะเคลียร์หนึ่ง
pickaxe เพชร คีย์หน้าตาเป็นไงอ่ะ
เป็นน้ำมันเรียก
อ๋อไอ้ตรงพิธีอ่ะมีอันนึง
แล้วขุดเพชรได้ปะ
ขุดไม่ได้ขุดได้แค่ประตู
ไปขุดดิ
หนูเห็นตรงพิธีมีอันนึงอะแต่เขาไม่ได้ไปเปิดอ่ะ เอ้ยเนี่ยเขาเปิดละ
กูเจอจุดวาร์ปกูเจอจุดวาร์ปวาร์ปแบบ
กูหาจุดชุบอยู่เนี่ยจุดชุบกูเจอแล้วเว้ยแต่กูไปไม่ถึง
หนูไป
จบไปแล้ว
จุดชุบเหรอ
กูไม่รู้ทางไปอ่ะ
จุดชุบมันจะเป็นสีอะไรพี่หรือไม่มีบอกสีเขียวใช่ปะ
สีเขียว สีเขียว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 
กูยังไม่เจอสีเขียวเลย
ฝั่งพี่ยังไม่มีเลยพี่วิน
นี่อยู่นู้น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 
เอออยู่อีกฝั่งนึงอะอยู่อีกฝั่งนึง
คีย์สีอะไรนะ
ไปยังไงอ่ะ
อ่ะพี่วินเดินตรงไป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 เดินตามทางไปทางซ้าย
คีย์สีอะไรนะคีย์สีอะไรนะ
ซ้ายไม่ขวาขวาพี่วินขวาขวาเลี้ยวขวา เออเดินไป ตรงไปตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย
นี่เหรอ
แล้วเลี้ยวซ้าย
โอเค
โอเค
คีสีอะไรคีสีอะไร
ขวาขวาขวา
คีอาร์คีคีอาร์คีเป็น
เอ้ย
Diamond pickaxe
แบ็คไดมอนด์ไดมอนด์แบ็ค
ไม่ใช่แล้วจุด mark อยู่สีเป็นสีอะไรไม่รู้อะ
อาร์สีแดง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 
แดงนะโอเค เป็นกล่องสีแด
โอเคชุบคนดีกว่าชุบคนดีกว่า
ง
ระบบชุบสุดหล่อไทย ทำเองชมเองเอ้าเอ้ยมีคนเอ้ยมี free iron อยู่สองอันเนี่ยดีจริง
จริง
2,000 years later.
โอเค
เออจบ
ระบบเออ ไปดีกว่า ตัน
เอากลับมาทางเดิมไอ้เหี้ยตายแล้ว
หาคนไอ้หากล้องด้วย ไม่เราต้องหาทางออกก่อนเว้ย ดีว่ะเออ
เอา
เยอะดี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 วะเยอะดีวะ ไปอย่างไวเลย
เอาพิธีค้างเฮีย เอาหลุดไป
ไป
แล้ว
แล้ว
โอ้ย
พี่วิน
อ้าวหายฆาตกรหาย
เก้า
อุ้ยพี่คิวตีกู ตีกูหาแม่มึงอ่ะ ไอ้เชี่ยพี่คิว โอ้ยตีทำเหี้ยอะไร
เปลี่ยนพิษด้วย ถอดให้
โอ้ยพี่คิว
ออมนี่ชุบไปแล้วเหรอ
พี่คิวตีกู
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
พี่คิวจะฆ่ากู
รอชุบ อ๋อมอพีแอคตบหน้ามัน เอ้ย เจอทางลับว่ะ
เนี่ยเจอคีย์นะมีคนเจอคีย์แล้ว
เออก็พวกพิธีไง
ไอ้เหี้ยฆาตกรเก็บคีย์เหรอ
ไม่น่าจะพี่นนท์กับพี่คิวอะ
เจอทางลับอ่ะลาซา
โอ๊ยกูจะตายแล้ว
มึงพิมพ์บอกดิครับมึงพิมพ์บอกดิอย่าตี ดีดีเยอะดีเยอะดีเยอะดีเฮ้ยเอาหลังเข้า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 ไอ้เอาหลังเข้า
โอ๊ยพี่คิวจะฆ่ากูแล้วเนี่ย
อึก
เนี่ยเห็นว่าเขาช่วยกันนะพี่วิน
ตายแล้วเหรอ
เนี่ยพี่คิวกับพี่ เนี่ยเขาช่วยกันเนี่ยพี่ทีอะ
ตายแล้ว ตายแล้ว
พี่คิวช่วยฆาตกร
หาร้องไม่ได้ช่วยเฮีย
2,000 years later.
เอ้าชุบกูแล้วสวัสดีครับ
เอ๊ะอยู่กับพี่เหรอ
โอ๊ยไม่ตัวอย่าเอ้าอะไร เอ้าอุ้ยอุ้ยโทษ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 
เหลือบินสินะ ตายแล้ว เฮ้ย แม่งบักโอ้ยเรียบร้อย
อาการเป็นยังไงพี่
สปินไม่ได้สปินแล้วไม่สปินไม่ติด
พี่วินไม่ขึ้นมา
โอ้เจออีก โดนอาหารจะหมดแล้วเนี่ย
เอา อาหารจะหมดแล้วหนูตายเอาตายเอาอย่างเดียวเลยอะพี่หนูไม่แทบไม่ได้เล่นเลยอาหารเลยไม่หมด
พี่เสียเลือดกับอีตรงปากบัวเนี่ย
พี่คิวแม่งฆ่าหนูเว้ย
ไอ้ฝั่งนู้นจะทางออกฝั่งนู้นจะทางออกแล้ว
เออกำลังจะชุบอยู่เนี่ย
ไอวีนมาช่วยกูหน่อย
ฮะ
มาช่วยกูหน่อย
เอ้า
เฮ้ยโอ้ยออกแล้ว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 
ออกแล้วเหรอ
ออกได้แล้วเหรอ
เออมีคนออกได้สองคนเออทีมมันออกได้หมดแล้ว
เอ้ยงั้นเดี๋ยว
อ้าวทำไมออกได้อะ
เอ้ยเดี๋ยวหนูชุบพี่วินก่อนแล้วก็เดี๋ยวพาออกโอเคปะพี่วิน ยังไม่ได้ชุบใช่ปะ
ยังกูรออยู่เนี่ย
โอเคโอเค อีกก้อนหนึ่งมัน
เอานี่ออกได้แล้วเหรอ
เออออกแล้วสามคน
ถ้าออกไปไหนเนี่ยเดี๋ยวออกเดี๋ยวเป็นเนียออกแบบ
พี่ต้องมาหาหนูเดี๋ยวหนูไปบอกทางแป๊บนึง โอเค
เฮ้ย
ชุบ
ออม
อะ
เราไม่ต้องเปิดแสงสีเหลืองไปเ
ไปไป
แสงสีอะไร
รอทางนี้
แสงสีเหลืองแสงสีเหลืองแสงสีเหลือง
ทางนี้กูจำทางได้รอ
อยู่ไหนกันเนี่ย
เร็ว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 แสงสีเหลือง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 
ขอ นี่
เหรอไหนวะ
ปิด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 นี่
ต่อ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 
พี่ซอนเร็วพี่
ต่อต่อ
หาทาง
ซอน
อยู่ตรงไหนอะ
ต่อต่อ เร็วดิเห็นกูไหมน่ะ
พี่ซอนเห็นไหมน่ะ
เร็ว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 
พี่ซอนนี่อยู่นี่
ต่อ
พี่ซอน
เร็ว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 
เดียว
อันนี้ใช่พี่ซอนปะ
เร็วเร็ว
อยู่คนเดียว
นี่ปะพี่ซอนนี่ปะพี่ซอน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไหนพี่ซอนอ่ะ เอางี้พี่วินเราออกแล้วเดี๋ยวเราไปบอกทางพี่ซอนจบ ไป
เอ้ย
โอเคออกแล้ว
อ่า
ไม่นี่มันพี่คิวนี่นะ เนี่ยพี่ซอนพี่ซอนพี่ซอนนะพี่ทีนะ พี่ซอนวิ่งไปทางนั้นแน่เออวิ่งไป
รอดหลังรอดหลังรอดหลัง
ซ้ายซ้ายพี่ซอนพี่ซอนหลังหลังพี่ซอน
เอาไปแล้วละ
พี่ซอนไม่รอดแล้วเรียบร้อย
เตกเรียบร้อย
โอเคค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง 20 ไลค์นั่นเองนะคะและส่วนช่องของทุกคนนะจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description นั่นเองงั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า see you again เจอกันครับบ๊ายบาย
ชาวกล้วยชากลาง
เรา
ไป